สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณ เขาอยากบอกกับคุณว่าเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามที่จะไม่คิด พยายามที่จะไม่สนใจ ไม่อยากรับรู้ พยายามที่จะไม่ส่อง ไม่มอง ไม่ติดตามเรื่องราวของคุณ ไม่สนใจเรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นยังไง คือไม่มีการส่อง IG Facebook สตอรี่อะไรต่างๆอ่ะ คือพยายามจะไม่เข้าไปดู พยายามจะไม่เข้าไปรับรู้เรื่องราวของคุณน่ะ แต่ในใจลึกๆคิดถึงนะ แต่ไม่อยากจะคิดถึงเลยอ่ะ เหมือนเขามีความสับสน มีความสับสนอะไรบางอย่างนะคะ คือเป็นความสับสนในตัวเองอะ ใจหนึ่งอะมันคิดถึงมากๆ คิดถึงมากๆ อยากไปหา อยากไปเจอ อยากพูดคุย แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอย่าดีกว่า เหมือนพยายามจะปิดบังความรู้สึกของตัวเองอะ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะตัวเขาเองอะยังตัดสินใจไม่ได้ เขายังสับสนอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาอาจจะกำลังสับสนอะว่าเขาจะเลือกใคร ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ แต่เราไม่รู้ว่าคุณน่ะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ เขากำลังพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ คำตอบนี้มันก็คงจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะรู้ด้วยเหมือนกัน เราว่าคนคนนี้ คนนี้ที่คุณถามถึงอยู่อะมีช้อยส์ มีตัวเลือก คือคุณกับอีกคนนึง เราไม่รู้ว่าคุณเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ แต่ตอนนี้ตัวเขาเองอะกำลังสับสน และเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลย เขาคิดถึงคุณมากๆ เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆ แต่เขาก็ยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ มันตัดสินใจยากมากเลย เพราะอีกคนนึงเขาก็รู้สึกดีเหมือนกัน แต่เขาอะกำลังพยายาม ทบทวนกำลังพยายามหาทางออกกำลังพยายามคิดคือเขาตั้งใจแล้วว่ายังไงซะเขาจะต้องหาคำตอบกับเรื่องนี้ให้ได้และจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง แค่คนเดียว เอางี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ เอาเป็นว่า ไม่สำคัญอะรู้แค่ว่า มันมีโอกาสมากๆที่เขาจะเลือกคุณ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างหรือไม่ได้แบบ ไม่ได้เอาใจนะแต่เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ อย่างที่เห็นอะว่าไพ่มันมาแบบนี้คือความจริงในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเลือกคุณ แต่ ตอนเนี้ยที่มันลังเลที่มันสับสนนะเรามองว่าอีกฝั่งหนึ่งอะก็คงจะรักเขาแล้วก็ดีกับเขามากแล้วตัวเขาเองก็คงมีความรู้สึกดีๆกับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แต่คุณเข้าใจไหมว่าคนที่มันอยู่ในใจอะคือคุณ คนที่อยู่ในใจเขาแล้วอะคือคุณแต่อีกฝั่งหนึ่งอะ ก็ดีไงก็ดีเขาก็ชอบนะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ทำดีกับเขา ก็รักเขาอะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสนคือถ้าจะทิ้งอีกคนนึงมาแล้วก็เลือกอีกคนนึง เขาก็ มันมีความลังเลเพราะว่าอีกคนนึงก็ดีมากๆ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของ อย่างนี้ก็ได้อีกคนนึงอ่ะอาจจะแบบมีความเหมาะสม มากกว่าหรือเข้ากันได้ดีกว่าในด้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ ทั้งที่คนคนนั้นก็ดีขนาดเนี้ยแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคนคนนั้นมากๆเหมือนกันแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเอาคุณออก จากหัวเอาคุณออกจากใจไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าคุณเข้าไปอยู่ในใจของเขาแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้เขาพยายามจะไปรักไปชอบคนอื่นพยายามจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามามันก็เข้ามาไม่ได้เพราะคุณอยู่ในนั้น ทีเนี้ยโอกาสที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณมันค่อนข้างจะสูง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ เขา จะเลือกคนที่อยู่ในใจเขา มันมีโอกาสมากๆที่เขาจะเลือกคนที่อยู่ในใจนั่นก็คือคุณ ในเมื่อ เขาพยายามแล้วอ่ะเขาทำแล้วเขาทำทุกอย่างละ พยายามจะคบหากับอีกคนนึงเพราะคิดว่าเข้ากันได้ดีเพราะคิดว่าไปกันได้ดีเพราะคิดว่าใช่คนคนเนี้ยใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ต่อให้ดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถมาแทนที่คุณได้ คุณก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ในใจเขาอยู่ดี แล้วคุณก็เป็นคนที่เขาอยากจะเลือก ลึกๆแล้วอะ นั่นไง ไม่ว่าความสัมพันธ์ไอ้รักสามเศร้า เราสามคนเนี่ยมันจะยืดเยื้อยาวนานแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะเรามองดูว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาจะเลือกได้เขาจะตัดสินใจได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจหรือว่าชัวร์ คือเปอร์เซ็นต์อ่ะมันค่อนข้างมาเป็นทางคุณเพราะเขาอ่ะจะมีความรู้สึก หรือชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นกว่านี้เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเขาลองทุกอย่างแล้วพยายามทุกอย่างแล้วพยายามจะหันไปโฟกัสอีกคนนึงพยายามจะเต็มที่กับอีกคนนึงแต่มันทำไม่ได้และสุดท้ายเขาก็จะต้อง วิ่งกลับมาหาคุณเอง กลับมาเลือกคุณมา จริงจังมาชัดเจนกับคุณแล้วก็จบปัญหารักสามเศร้าเราสามคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขาต้องการจริงๆก็มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคุณนั่นเอง เขาอยากบอกอะไรคุณอีกไหม โอเค เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาจะขอเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ เขาจะมอบความรักให้คุณแบบเปิดเผยจริงใจใส่ซื่อบริสุทธิ์ <laughs> คือเป็นรักที่ จริงใจเป็นรักที่มีแค่คุณคนเดียว เขาจะพยายามปรับปรุงตัวจะพยายามแก้ไขในสิ่งที่ เคยทำผิดทำพลาดหรือในสิ่งที่ เขารู้สึกว่า เขายังบกพร่องอยู่อะค่ะ และความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องดีกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเอาไว้ อยากให้คุณรอดูการเปลี่ยนแปลง รอดู วันหนึ่ง คุณจะเห็นความจริงใจของเขาคุณจะเข้าใจความรู้สึกของเขาคุณจะเข้าใจความรักของเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะแต่คุณจะรอหรือไม่รออันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณมันเป็นเรื่องของคุณบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่รอแล้วค่ะหายไปนานแล้วหายไปเป็นปีๆเขาไปมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รอแล้วโอเคมันเป็นสิทธิ์ของคุณไม่เป็นไรนะคะ อันนี้มันก็แค่ เปิดไพ่มันเป็นแค่พลังงานโดยรวมเนาะแล้วก็เป็นแค่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็เท่านั้นเองคุณก็แค่รับฟังหรือคุณไม่อยากรับฟังก็ แล้วไปก็ปล่อยให้เป็นเรื่องอะไรที่มันผ่านหูไปก็แล้วกันหรือว่าคิดว่าเป็นเรื่องของคนข้างบ้านก็ได้นะคะโอเคประมาณนี้นะจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ